สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องอย่าตัดสินก่อนจะถึงเวลา จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า
พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อหนึ่งถึงห้า ให้ทุกคนถือว่าเราเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์ และเป็นผู้อารักขาสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า ฝ่ายผู้อารักขาเหล่านั้นต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ทุกคน สำหรับข้าพเจ้า การที่ท่านทั้งหลายหรือมนุษย์ผู้ใดจะวินิจฉัยตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ถึงแม้ข้าพเจ้าเองก็มิได้วินิจฉัยตัวข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าไม่รู้ว่าข้าพเจ้ามีความผิดสถานใด ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่พ้นการพิพากษา ท่านผู้ทรงพิพากษาตัวข้าพเจ้า คือองค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุฉะนั้น ท่านอย่าตัดสินสิ่งใดก่อนที่จะถึงเวลา จงคอยจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา พระองค์จะทรงเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดให้แจ่มกระจ่าง และจะทรงเปิดเผยความในใจของคนทั้งปวงด้วย เมื่อนั้นทุกคนจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้าตามสมควร
ทุกคนเกิดมาต่างมีหน้าที่ติดตัว คำพูดนี้ จะยอมรับหรือไม่ก็ลองมาพิจารณาดู นะครับไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่เกิดมาในโลกนี้ต่างมีหน้าที่ติดตัว ตัวอย่างเช่น นะฮะ พ่อแม่ลูก นะฮะสามีภรรยา มันก็บ่งบอกถึงหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ การเป็นสามีก็มีหน้าที่ของสามี การเป็นภรรยา ก็มีหน้าที่ของการเป็นภรรยา การเป็นพ่อก็มีหน้าที่ของการเป็นพ่อ การเป็นแม่ก็มีหน้าที่ของการเป็นแม่ การเป็นลูกก็มีหน้าที่ของการเป็นลูก และอื่นๆที่มีอยู่ในในในระบบ การดูแลการปกครองกัน ตำแหน่งหน้าที่การงานก็บ่งบอกถึงหน้าที่ด้วยเหตุผลนี้เองทุกคนจึงถูกจับตามอง และทุกคนมักจะถูกวินิจฉัย ถูกตัดสิน ตามการคาดหวังของแต่ละคนอันนี้คือปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่ว่าเมื่อคนจะวินิจฉัยเราตัดสินเรา เขามักจะตัดสินบนพื้นฐานอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ฉะนั้นเปาโลยังบอกว่าไอ้เรื่องการวินิจฉัยการตัดสินเนี่ย นะฮะ มันไม่น่าจะเป็นหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราเกิดมาคือเป็นผู้อารักขาที่ดี คำเป็นผู้อารักขาที่ดีแปลความว่าให้เราทำหน้าที่ที่ติดตัวเรามา อย่างดีสุด สัตย์ซื่อกับหน้าที่ของตัวเอง นั้นเมื่อเราทำไปแต่เมื่อเราทำไปต้องยอมรับความจริงว่าเมื่อเราปฏิบัติหน้าที่เราอยู่ก็จะมีคนอีกฝ่ายหนึ่งคอยดูว่าเราทำหรือไม่ทำ ทำดีหรือไม่ดี ทำถูกหรือไม่ถูกในความหมายกำลังจะหมายความว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ มักจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับกติกามากนักมักเป็นเรื่องของการวินิจฉัยเฉพาะตน นะฮะ จงถือว่าสิ่งต่างที่เราถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ ต้องถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติเปาโลใช่ว่าเล็กน้อยแปลว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับที่จะมีใครมาติมาชมบางคนติติงเราในฐานะเป็นพ่อที่รู้สึกว่าเป็นพ่อที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นแม่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นลูกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็อาจจะถูก เขาเรียกวินิจฉัยวิเคราะห์ใช้เพราะหน่อย นะใช้ให้ตรงไปตรงมาว่าถูกตำหนิติเตียน <coughs> จากคนที่มองดูอยู่อันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ อย่าคิดอะไรมากนะถ้าเราคิดมากเราจะมีความเครียดทำไมมันต้องมาตำหนิฉันฉันก็ทำดีที่สุดแล้ว นั้นเปาโลก็บอกว่า ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในฐานะผู้อารักขาที่ดีสัตย์ซื่อกับหน้าที่เองและทำให้เต็มที่ แต่ขณะเดียวกันในฐานะที่เราเป็นคนที่ทำงานและมีคนดูเรา ตำหนิเรา วินิจฉัยเรา เราต้องระวังตัวเราเองเหมือนกันเพราะเราเองก็มองอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกัน ว่าเขาทำดีขนาดไหนฉะนั้นก่อนที่เราจะวินิจฉัยใครตัดสินใคร ก็ดูให้มันดีซะก่อน อย่าตัดสินก่อนเวลา อย่าวินิจฉัยก่อนถึง เวลาอันควร นั้นสิ่งที่ก่อนที่เราจะวินิจฉัยคนอื่นเนี่ยถามว่าเราควรจะทำอย่างไรอันดับแรกทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน คนที่ทำหน้าที่ของตัวเองที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าเขาควรจะตำหนิเขาควรจะวินิจฉัยเขาควรจะตัดสินคนอื่นหรือไม่ นั้นก่อนที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด กรุณาอย่าไปติใครเขา กรุณาอย่าไปวินิจฉัยให้เขาเพราะเราเองยังทำไม่เสร็จเลยเอาไว้ให้เราทำเสร็จเรียบร้อยก่อนเราค่อยไปดูแลคนอื่นเขาค่อยไปวิเคราะห์คนอื่นเขาค่อยไปวินิจฉัยคนอื่นเขา เมื่อเราทำหน้าที่ของเราเนี่ยเราจะรู้จากหน้าที่ของตัวเองชัดเจนมากขึ้นเมื่อเรารู้จักหน้าที่ของตัวเองชัดเจนมากขึ้นโดยพื้นฐานเราจะไม่กล้าวินิจฉัยใคร เพราะผู้ที่วินิจฉัย ตัวจริงคือพระเจ้า เรารู้ทันทีว่าตัวเราเองก็มีข้อบกพร่องในหลายเรื่องหลายอย่างพอสมควร นะฮะเมื่อเราทำไปทำไปนะครับคนที่ทำจริงๆนะคนที่ทำจริงจะรู้ว่าไม่มีใครเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ มีข้อบกพร่องเสมอ และเรารู้ว่ามีอีกคนหนึ่งจริงๆที่คอยดูแลเรา ถ้าในความเชื่อของคริสเตียนคือพระเจ้าเป็นคนที่คอยดูแลเราเพราะพระองค์เป็นผู้ที่กำหนดบทบาทหน้าที่ของเรานั้นถ้าจะพูดว่าอย่าตัดสินก่อนถึงเวลาอาจจะหมายความว่า หน้าที่ในการตัดสินไม่ใช่ของเราแต่เป็นของพระเจ้าสิ่งที่เราควรทำคืออะไรทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีสุดแล้วชีวิตของเราจะรู้สึกเบา ความพูดนี้หมายความว่า ให้เราปฏิบัติหน้าที่ของเราแบบสบายอกสบายใจ การปฏิบัติหน้าที่ของเราแบบสบายอกสบายใจคือเราจะไม่วิจัยใคร คนที่ชอบวินิจฉัยชาวบ้านเขาเนี่ย เมื่อถึงคราวตัวเองจะทำหน้าที่เนี่ยโอ้มันหนักมาก มันต้องระวังตัวแจ มันต้องมีความรู้สึกว่าถ้าพลาดไปเดี๋ยวเขาจะอัดเราเดี๋ยวเขาจะซ้ำเติมเรา เดี๋ยวเขาจะอย่างงู้นอย่างนี้เราจะเครียดมากฉะนั้นการที่ไม่วินิจฉัยคนอื่นจะทำให้รู้สึกเบาและสบายตัว คนที่ไม่ตัดสินผู้อื่น และไม่ตำหนิตัวเองมักมีความสุขในการดำเนินชีวิตนั่นก็ให้กำลังใจนะครับ ในฐานะที่เราเกิดมามีหน้าที่เฉพาะตน ให้เราเป็นผู้อารักขาที่ดีทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดด้วยความสัตย์ซื่อแล้วเราจะรู้ว่าเราไม่ควรวินิจฉัยใครเราไม่ควรตำหนิใครเพราะเรารู้ว่าคนที่จะวินิจฉัยเรามีแต่เพียงผู้เดียวก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าที่สูงสุดขอองค์พระเจ้าสอนข้าพหลายในการจะทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีที่สุดและสัตย์ซื่อต่อหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ขอพระเจ้าสอนและนำด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถา สำหรับการใคร่ครวญ ท่านมีหน้าที่อะไร ท่านทำดีที่สุดแล้วหรือยัง
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ ไม่ตัดสินคนอื่น ไม่ตำหนิตัวเอง ผลลัพธ์ชีวิตเป็นสุข พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ